ผลไม้ที่เราทานได้นะคะ ก็ให้ทานเป็นชิ้นคำเล็กๆ อย่าไปทานหมดลูกเนาะ มะม่วงดิบ สอง สองถึงสาม ชิ้น อ่า พอต่อมื้อนะคะ ลองกอง หกถึงแปด ผล แอปเปิลเขียวครึ่งลูกเนาะ ครึ่งผล พุทราถ้าใหญ่หน่อยก็สักสองผลนะคะ ชมพู่สองผล เงาะซื้อมาเป็นกิโลก็จริงค่ะ แต่กินแค่สี่ถึง สี่ถึงห้าผลก็พอนะคะ มังคุด แตงโม ซื้อมาเป็นลูกก็จริง แต่ว่ากินแค่เสี้ยวเดียวนะคะ เสี้ยวเดียวผ่านผ่าไปสักหนึ่ง หนึ่งส่วนหกของทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดเทียบง่ายๆก็เป็นเหมือนแบบเวลาเราไปซื้อรถเข็นเนาะ เอาสักเสี้ยวเดียวอะไรเงี้ย ลูกแพรองุ่นเขียว แปดถึงสิบ แบบนี้นะคะ ถ้าอยากค่าไตขึ้นจริงๆ แนะนำกินแค่นี้ค่ะ วนไปวนไปก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่เบื่อ แล้วก็ไม่เบื่อ เพราะว่าลินให้คำแนะนำกับคนที่ไตระยะสี่แล้วขึ้นมาอยู่ระยะสองเนี่ยเยอะแยะที่เขาต้องทำแบบนี้นะคะ จะบอกว่าจะกินอันนั้นได้ไหมกินอันนี้ได้ไหม คำถามแรก คำถามที่เราจะต้องถามกันก็คืออยากค่าไตขึ้นไหมนะคะ เอาถามแบบจี้ใจดำแล้วถามแบบโหดๆเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ ค่าไตขึ้นไหม อยากค่าไตขึ้นไหม ถ้าอยากค่าไตขึ้นก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างค่ะ เพราะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆค่ะทุกท่าน ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกอย่างต้องผ่านกับการแลกมาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมาถามลินว่า เอิ่มทุเรียนกินได้ไหม อยู่ระยะสี่นะคะ ทุเรียนกินได้ไหม คือกินได้ แต่เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ สิ่งที่ลินรู้ตามหลักวิชาการก็คือถ้ากินทุเรียนได้โพแทสเซียมสูงมากนะคะ แล้วคุณจะพร้อมกับการที่ถ้ากินเข้าไปแม้กระทั่งยุมเดียวเขาเรียกยุมไหมคะ เม็ดหนึ่ง เอาภาษาใต้เรียกยุม เอ่อ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งนะคะ เม็ดหนึ่งเนี่ย เม็ดหนึ่งแค่นี้อะสมมุติเอาแค่ปลายๆอย่างเงี้ย แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ย เกิดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกต้องพาเข้าโรงพยาบาล คำถามคือมันคุ้มไหม เออ คำถามคือมันคุ้มไหม เพราะฉะนั้นลินจะไม่สามารถตอบว่าควรกินหรือไม่ควรกิน ถ้าเกิดลินไม่เห็นค่าเลือด แต่ระยะสี่ระยะห้าเนี่ยบอกเลยว่าเลี่ยงได้เลี่ยง <laughs> เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยง เอ่อ อดเปรี้ยวไว้กินหวานค่ะ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรากินมาเยอะแล้ว เรากินมาเยอะแล้ว ถ้าเรากินไม่เยอะมากพอเราคงไม่เป็นโรคแบบนี้นะคะ อันนี้คือพูดกันแบบจากใจจริงเลย ว่าเราต้องยอมรับแล้วก็แล้วก็ go on นะคะ แล้วก็ยอมแลกกับอะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นกินเท่านี้นะคะ กินเท่านี้ กินเท่านี้ แล้วก็ เอ่อ สลับหมุนเวียนกันไป สลับหมุนเวียนกันไป
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ